สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุทุกคน โอ้กันคือเก่าพี่น้องอยู่ห่มกระทัน มุมกระทันอยู่ เพื่อนน้องมีน้อยคือเก่ามือนี้ มาหามีน้อยพี่น้องเอ้ยมือนี้ โอ้โห สร้างสมบูรณ์เท่านี้ แก่เสือเสร็จแล้วเนาะ
สบายดีฟ้าลุงฮะ ยานด
โอ้ ย่านดำ เฮ้ยพี่พี่มีน้อยโอ้ไปเห็นยังนะ
อ๋อพี่อ้อยพี่กันดูหน่อยเอ้ย
เลยแล้วจะมาย่านกันละบัดนี้
สวัสดีปะลุงเด้อ สวัสดีปะลุงเอ้ย เอามาได้ฮะนะ
ตอนนี้สร้างกำลังก่อ เพื่อนพี่น้องเลย
น้ำบกแก้เสือนี่ดำแท้
โอ้ย นี่มากินหมากันนี่ นี่ โหด เบิ่งได้ในกระตาโหลดนี่ เป็นได้ เธอว่าได้ กินแอปเปิ้ลมันแล้วนี่ เด้นี่ โดดเลยฮะ มาลงเล่นมาจับปูนนี่ เด้นี่ยังน่ะในกระตาโหลดนะ
สวัสดีปะลุง
โอ้ โอ้ พี่ มาพี่มานั่งพี่บ้านนี่
ตะกี้เขาบอกว่า
มาพี่ไอ้สแกให้นี่มาเร็ว ปอโต เอาคือได้หลายแท้นี่
ว่าตัวนักได้หลายเลยเนาะ
อ๋อโต แกเลย
หักลงมาแน่แม่
บ่บ่ได้ยังบ่ได้ขึ้นซ้ำ มาใช้หนองหมดโว้ยหากระตื่นนอน
ปะลุงนอนมีเพื่อนก็เปิดปะลุงเอ้ย
เฮาสิกินหมากได้นี่ ทำหมากหมากยัง หมากยังน่ะ สื่อแนวใดน่ะเอ้า สื่อแนวใดหมากนี่ฮะ เฮ็ดแนวใด กัดเลย กัดเลย เซ็ตแขะบ่มีอยู่อันนี้ เป็นหยัง เอามีดเอามีดนะปอก หวานบ่
ว้าวกินกาบมันบาดนี่
เอา กินอันนี้
นี่แก้เพื่อนให้กินผมกินกินอะไรมัน
ทงยางแซ่บกว่าบ่
กินข้าวข้าว
ทงยางแซ่บกว่าบ่ กัดเลยเอามีดมามาลอกกามันออกจึงกิน จอมแสบโอ้ใส่เสื้อสองโตวผมมื้อนี้ แซ่บบ่ เด้น่ะหมักสมนะ เด้น่ะหลายมาเอาอยู่
เออตะกี้ก็บ่เท่าแหล่แหละที่มา
แซ่บบ่ โอ้สวัสดีป้าลุงดู มาดูหา
น้องหนังมากันหมด
มาเกี้ยง
ชม
แล้วคนเฒ่า
หมักสม
เป็นลูกกัน
แอปเปิ้ล
วรกระเพาะ
แอปเปิ้ล
สวัสดีปลาลูกคนที่หลักก่อนที่กินสวัสดีปลาลูกที่เหลือ
นี่สแกนนี่
เนี่ยสวัสดีปะลุงเนาะ
สวัสดีปลาลูกลูกสวัสดีปลาลูก
ซบใส่มือนี่
สบสมุนลูกล่ะสวัสดีปลาลูก
โอ้
สวัสดีปลาลูกก่อน
แขนใส่โอ้แปลงร่างนะบัดนี้
โตแสบเลยเนี่ยจอมแสบเลย
โธ่ ใช้เซ็ตเหยียบแท้ๆ จำแสบจำดื้อ
เออเสพานแล้ว
ใส่น้ำพี่ไปยืนอยู่พี่
เรื่องเราก็
โธ่ นั่งลงนั่งลงนี่
นั่งเนาะคุณน่ะอึดหมองนางนี่สิ
นั่งสูงแท้ปาโต โธ่
นั่นนั่น
โธ่ นั่งสูงแท้ทำจะตก
หลังตกขาแม่มึงที่มา
หามามาแต่หาย มาแต่ใส่มันกินนะ บ่
เลย
มาใส่มันกินนี่นะ
นู่น
นอน
อืม
นอนใส่
เลยเลยก็
หนูหนูหนูน้ำมันเนาะ
บ่ <laughs>
สวัสดีปลุงที่ก็สิกินยังกะ สวัสดีปลุงคนที่ลูกหล่ะ สวัสดีปลุงลูกสวัสดีปลุง
นั่งสูงแท้ทำบ่ย่านบ่
อ๋อมาหาผู้นั่งสูงที่ลุงนั่งตอบดิ
เจ้าเสบเรียบจังนี่คือมีแต่บะแท้นี่ปาดโธ่
แสบแห้ง
ฮะ
จอมแสบ
ปู
มาห้ามจะดื้อลูกเด้อห้ามดื้อเด้อลูกเด้อ
ปูครบบ่
อ้าวขอจะเอาเนี่ย
นี่ปูมันเข่านี่มันเข่าขาเนี่ยมันก็หมุนนี่แหละปู
อ่ะ
ใส่บ่คือว่ามีเปล่า เพาะหน้าเบิ่งดูเพาะดู วาย ใส่บ่ ยี่สิกันได้เลย
ห้ามจะดื้อลูกเด้อห้ามจะดื้อเด้อห้ามจะดื้อสวัสดีปลุงที่ลูกสวัสดีปลุง
อืมบ่ได้ซนเขาได้กินเลย้
โอ จอมแสบเลยปลุงเอ้ยแสบแห้งแล้วนะ สวัสดีปลุงที่ลูกสวัสดีปลุง
โอ้โหอิหยังนี่ โครงเฮ็ดบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้
เฮ็ดพระเจ้าสิมาส่งแมลง
อ๋อ ปาโต ผมไว้หั่นแหละเออมานี่
เออมาของแรง
นี่
โอ้โหคนละคิว
จ้าเอ้ย
เอาเอากินดีๆผีดึกจ่ายยังให้สันอ้ายบ่ซื้อมาให้กินนี่ได้เหอะ
แซ่บอยู่บ่
พี่เอ้ยมาคันไงพี่ที่นี่นะนี่เจ้าผู้นะ
บ่สนโลกใครได้กินล่ะ
เจ้าเคยคันนะ เป็นมือเศร้างอมันจะยาก
มีเนาะอีโว้จอมแสบ
เราที่นี่ แป๊บเดียวเลย เอาที่เราตัดใบอะไรพอดีพอดีข้าน
โอ้
แต่หัวเลยกูยอม
ทำไปยันตกบ่นี่
อืม
ป๊าดไปเฮ็ดอิหยังมานี่
ไม่ยาก
เป็นหยังอันนี้
บ่
ฮะ เป็นหยังอันนี้ฮะ ยาโห แสบลีลอ เสียแล้ว แขวก็บ่มีโอ้ยบ่ใกล้ดอก บ่ใกล้ดอกสิดึกอันนี้ใส่กันนี่ ดึกบ่ถึงดอกบาดนี้
เครื่องมือสำรองบ่นี่บ่
ดึกบ่ถึงดอกบาดนี้
เครื่องสำรองบ่
อืมลงมาแล้ว เซ็ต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  ดึกบ่ถึงบาดนี้ถือไอ้มอดเจ้าของน่ะ ดึกบ่ถึงแล้วบาดนี้
บ่บ่ดื้อกินดีๆ เบิด
กินแต่น้ำมันบ่เฮ็ด
กินลิ้น งั้นจับลิ้น
มึงอยู่บ่
ไปเรากะผู้บาดนี้
มึงอยู่กูไปเอง
ยังแล้วบาดนี้
โอ้ง่ายวะ
เอาหมากใหม่บ่
ควรไปควร
มาพี่ไอ้สิแกะให้นี่ มาไอ้สิแกะให้นี่
จะปวดท้องเหรอตา โคตา
เช็ดหมากน้ำมันสิตกเลย เอาบ่หมากสมมันสิแกะให้มามา
อ้าวอ้าว
มาสิแกะให้นี่ปงไว้ปงไว้จะได้หมากสมจับมา จับหมากสมมา
เป็น
มาไอ้สิปอกกะให้มา
โอ้ได้สิปอกเลยบ่เนี่ย
เออมานี่แหละ ไว้บาดนี้
เป็นอะไร
นี่ลองซิมึงดู ลองกินมึงดู
แม่อยู่ต้องตั้งแต่เช้า
กินเทละเพียงตี
แรงตั้ง
อืม
ใจ
ใช่บ่ หวานบ่
อืม
สมหรือหวาน
บ่เกี่ยวคนที่เขาทางไหน
สมหรือหวาน
มีทาง
<laughs>
ถ้า
โจอย่าไปวี่ทีมได้
เนี่ยเนาะ
กินมันเบิด กินแต่นะหมอเหล่าอันนี้
เบิกควรไปควรมันก็บ่ได้อยู่ หาแต่กูก็จริงมากเลย
ปาโท
มากินน้ำเด้อดู
อ้าว
เรื่อง
ไปลุงกินน้ำเนี่ย
กินน้ำด้วยให้ลูกกินน้ำเนี่ย
ให้อยู่บ่
กินน้ำ
ตาแซ่บเถอะวะ
ทำบาง
ขามหวาน ใส่มะขามหวานน่ะ
ของหวานของหวาน
ปาโท สิเบิดละหมากหรือยัง
สวัสดีปะลุงลูกหลานสวัสดีปะลุงลูกเอารถคมเอาใบลง
กระโดดแท้
เอาใบมันเสร็จกับพื้นน่ะที่ไปทางไหน
ค่ายทีมกินน้ำเบิดเลย แขวก็มีบาดนี้โอ้ย แขวก็เบิดแล้ว
บอกว่าแม่แสบน้อย
โอ้ยย่านจะตกเลย
ไปกินขนมมันหลายสัตว์
สิเป็นโฮงเฮ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อาจจะบ่หันเนี่ยเนาะ โอ้เอาเอาหลอกหาเขาโลดนั่นหาเขา ก็หลอกก็นั่น
งั้นเขาจะเอาก่อเสร็จแล้วบ่
อยู่
แมลงเขาเองมัน แมลงเขาเองมัน แต่เนี่ยอย่าไปเห็นระบบตรง อย่าไปข้อผู้ขาด
บ่ได้สนโลกมีเนาะกินอย่างเดียว แซ่บบ่
ไปแตกจ้ะ
บ่ แซ่บบ่
หัวบ้าก็ท้อง
เว้าบ่ได้ซ้ำ
ที่วางกระขาดโลก
แซ่บบ่ โอ้ยหันหลังซะอีก
เริ่ม
เอา
เอาให้แต่ถุงยางนี่ บ่ เอาให้ถุงยางนี่
เอามาเอามา
มาอย่างเงี้ยน่ะ
เอาเอาเฮ้
โอ้ โอ้เลยป้าตัวเห็ดคำใหญ่แท้ มานี่เราก็จะเก็บตัวนี้เลยพี่น้องฝากกดติดตามช่องบ่าวแมนนี่ด้วยพี่น้อง สบายดี
เมา